เอาสวัสดีกัน
หาเด็กดังสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป มาพอครับมา
ลืมบอก
กูได้ว่าสิบโกน มาพอกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากิน ผัดกะเพราหนูพี่น้องเลย มาหอดจากอันยังก็เข้าไป เออมาจากหอดชัยนาทนอนพอได้งีบนึงเลยเขาโชว์กันเลี้ยงใต้หอยใต้หีเลยพี่น้องเลย เลยไปนอนเลยลุกขึ้นมาผัดกะเพรา
เอาไป
<laughs> เนาะ
บัตรบัตรได้คิดเป็นอะไรย่อน
เออไม่เห็นเขาแบนห้าไปสั่ง เอาบ่ต้องว่าอะไรพี่น้องสำหรับบ่เหินงัดสิเข้าปากก็บ่ได้เข้าเนาะว่าหั่นเนาะ ผัดกะเพราหนู พวกหนู มือตีเนี่ย ขวานมาเหมาะให้ แซ่บมาพี่หลอกพี่น้องเลย แจ่วบอง ข้างหลังเขาเจ้ากินเหล้าพี่น้องเลยได้มีเสียงเพลง แซ่บมาพี่ดอก กินบ่ เฮ้ยกินบ่
ซีมอุ้ย
ไปแล้วฮะ
เฮ็ดบ่
หึ แซ่บบ่ บ่แซ่บเนาะ เนื้อผ้าเมียนเด้
จะเอาจอก จอกแบบ จะเอามากินมือ นั่นแหละเอาแม่ของเรา เขากอง
<laughs>
นี่นะ ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อกูจบไป
เนี่ย
กล้องนะ
โอ้ยห่ามึงเอ้ย เบิ่งได้ลูกเคยผู้ใดไอ้ทัดเบิ่งได้ลูกเคยเจ้า
เป็นตะมดอยู่บ่
เบิดแล้วเนาะ
กินมันนี่ละใหญ่เป็นบ้าว
บ่มีการเล่าพี่น้องงานอย่างเดียว
โอ้เห็นอีก นั่นคือ
เราทักเลขไปใช่ปะ หึ ดีดบอก เอากาแฟหน่อยเฮ้ย ฮะ เดี๋ยว ผู้เฒ่าเขาจะว่าย่ำกินบ่อยเปล่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแล้ว
หนูมันหาพี่น้องเหรอ
หวาน ทำเหมือนจะไว้ไหน มาแล้วมาแล้ว
กินอิ่มเราก็จะไปคั่วพี่น้องเอ้ยอีกสี่โต นั่งสี่โต คลิปนี้พอจะมีพี่น้อง ไปพอกันคลิปหน้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งกดระฆัง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวเหินเฮ็ดคลิปต่อไปเก้าสิบมื้อพี่น้อง บ๊ายบาย